สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุลในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้จะเป็นการฝึกบวกลบด้วยเส้นจำนวนให้กับน้องๆ ป หนึ่ง ทุกคนนะคะ มาดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สี่ บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นับก่อนไปเลย หนึ่ง สอง เริ่มจากศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ สี่บวกห้า นับไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้น สี่บวกห้า ได้เท่ากับ เก้า นะคะ ข้อที่สอง มาดูค่ะ จำนวนแรกเลยคืออะไรคะ ห้า ต่อมาคือคำตอบของมันคือแปด เราเขียนรอได้เลยค่ะ ว่าคำตอบคือแปด ในส่วนที่จะหาจากห้าไปแปดคือเท่าไหร่นะคะ ห้าจะบวกอะไรแล้วถ้าแปดก็คือ หนึ่ง สอง สาม ห้าบวกสามเท่ากับแปด ต่อไปข้อที่สาม เขียนรอเลยค่ะ สามบวกอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับแปด นับต่อค่ะ สามแล้ว หนึ่ง นับอันนี้เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้น สามบวกแปด เท่ากับห้านะคะ อีกสองข้อให้น้องๆป หนึ่ง ฝึกลงมือทำเองนะคะ ต่อไปหน้าที่สองค่ะ หน้าที่สอง ห้า บวกอะไรแล้วได้เท่ากับหก ห้า เริ่มนับนะคะ หก ก็คือตัวหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก อันนี้เจ็ด บวกอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับสิบใช่ไหมคะ อ่ะ นับต่อเลยค่ะ จากเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ นะคะ เหลืออีกสามข้อให้น้องๆป หนึ่ง ฝึกการบวกด้วยเส้นจำนวนนะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจและสามารถทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ